จะประมาณนี้ครับ นี่เวลาเรากระทบ นี่เป็นฝุ่น นี่ ให้ท่อ generator ร้อนท่อก็คือท่อตัวนี้ครับท่อ ที่ปล่อยน้ำมันมา บางครั้งลมปลิวออกให้เรา หมุน เนื่องจากว่าลมจะมาทางนี้ให้ ให้ท่อร้อนเร็วขึ้น ตอนนี้ก็จะรู้สึกดำๆ นี่ครับก็จะค่อยๆขาวขึ้น เร่งผ่อน เร่ง สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนไส้ตะเกียง ให้ผู้ชมได้ดูครับ บางคนก็ชื่นชอบในเรื่องของตะเกียงแคมปิ้งครับเนื่องจากว่าผม จะไปแคมปิ้งอยู่ประมาณทุก วันอาทิตย์ครับถ้า ไม่มีเหตุการณ์อะไร เนื่องจากว่าเดินทางบ่อย ไส้ตะเกียงก็ เวลาใช้งานแล้ว ห้าม กระทบกระเทือน รุนแรงหรือห้ามไปจับ อาจจะทำให้ไส้ตะเกียงนั้นขาดได้ มาดูครับวิธีการเปลี่ยนไส้ตะเกียงโคแมนง่ายๆครับผม กล่องของตะเกียงโคแมน สองแปดหก เอ เป็นรุ่นไส้เดียวครับ ใช้งานมาร่วม สองปีกว่าๆเกือบสามปีครับ เบื้องต้นก็ ให้เปิดหมวก ก็จะมีน็อต แล้วก็ให้เรา ยกออกได้เลยครับ นี่คือโป๊ะตะเกียง แตกง่ายครับ นี่เรามาดู ไส้ตะเกียงที่มันขาด ทำไมผมถึงต้องเปลี่ยน นี่ครับ ท่านผู้ชมจะมองพอมองเห็นนะครับ นี่ รอยขาด เวลาขาดปุ๊บนี่ ไฟมันจะออกมาด้านข้าง ไฟมันไม่ได้อยู่ในเนื้อผ้า มันอาจจะทำให้ โป๊ะตัวนี้ แตกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ เวลาใช้งานเราห้ามสัมผัส วันนี้ผมจะสัมผัสให้ดู จะประมาณนี้ครับ นี่เวลาเรากระทบ นี่เป็นฝุ่น เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเปลี่ยนแล้วห้าม ห้ามกระทบอะไรแรงๆ เดี๋ยวขาดได้ง่ายครับ ไส้ตะเกียงจะมีทั้งของแท้ของเทียม ไอ้ตัวนี้คือ ของแท้ครับก็จะมี เขียนคำว่าโคแมน อันนี้ของเทียมครับ ของเลียนแบบ แต่จะมี ไซส์ขนาดที่ รูปทรง ยาวกว่าเล็กกว่า แต่ทีนี้จะออกทรงอ้วนครับ เวลาเราซื้อไส้ตะเกียงก็ต้องให้ดูขนาด แรงเทียน อันนี้จะอยู่ราวๆประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อย แรงเทียนอะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะบอกว่ารุ่นนี้ของเราใช้ประมาณกี่แรงเทียน ผมจะใช้ ไส้เทียมก็พอ นี่ครับ วิธีการมัด นี่ มันจะเป็นข้อหยักๆอยู่ งัดเชือกให้แน่นสัก สองสามครั้ง มัดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนที่เหลือ ปลายเชือก ให้เราตัดทิ้งครับ แต่อย่าไปตัดโดน เนื้อผ้า ไส้ ตอนนี้เราจะเห็นรู้สึกว่ามัน มันยาวๆ ให้เราจัดทรงครับ ยิ่งถ้าเราใช้ไส้แรงเทียนเยอะๆเราจะเห็นว่าช่วงห่างระหว่างเนี้ย มันจะลาก ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำมันให้เรา เติมน้ำมันก่อน น้ำมันจะเป็น เบนซินขาว เนื่องจากว่า ไร้เขม่าจะเป็นที่กรอง จุได้ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตร ถ้า หนึ่งพัน มิลลิลิตรก็คือ หนึ่งลิตร เราเติมเข้าไปครับ น้ำมันเบนซินขาวนะครับอันนี้ แกลลอนละ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาท พร้อมค่าส่ง ผมจะเติมไป ประมาณ นี่ครับ หลังจากนั้นให้เรา ปิดฝา เข้าไปเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ปั๊มลม ให้เราหมุน ซ้าย ดึงออกมาครับ ให้เรามืออุดตรงนี้นะครับผม ถ้าเราไม่อุด ลมจะสวนตัวนี้เราให้เราอุด เราปั๊มเข้าไป ให้รู้สึก ตึงมือครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบครั้ง ก็จะเริ่มตึงมือ การจะตึงมากตึงน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปช่องว่าง ช่องว่างในถัง ตัวนี้เริ่มตึงแล้วครับ พอตึงเสร็จ ให้เรากดเข้าไปสุดแล้วก็หมุนขวา ตัวนี้ เป็นตัวเร่งครับ เร่งมากเร่งน้อย เนี่ยจะเราจะได้ยินเสียงน้ำมันออก คราวนี้เราก็มาจุดครับ ลมลม เราต้อง ใช้วิธีบังลมก่อน พร้อมกับค่อยๆปล่อย ลมครับ ค่อยๆปล่อยครับ นี่ ให้ท่อ generator ร้อนท่อก็คือท่อตัวนี้ครับท่อ ที่ปล่อยน้ำมันมา บางครั้งลมปลิวออกให้เรา หมุน เนื่องจากว่าลมจะมาทางนี้ให้ ให้ท่อร้อนเร็วขึ้น ตอนนี้ก็จะรู้สึกดำๆ เนี่ยครับก็จะค่อยๆขาวขึ้น ถ้าเราจ้องมากๆคือทำให้เรา ตาผ้ามัวได้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ในระหว่างนี้เราสามารถ ปั๊ม ปั๊มเสริมเข้าไปได้ ผ่อน เร่งผ่อน เร่ง แล้วก็ประกอบกับคืนได้ครับ ในระหว่างที่เราผ่อนก่อนเดี๋ยวตัวนี้จะร้อนไปครับ ใส่หมวกตะเกียงกลับคืน แล้วก็ หมุนน็อต ที่หมวก อยู่ได้หลาย ชั่วโมงครับเต็มถังนี่ก็ว่า ยันเช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเร่งมากเร่งน้อย ก่อนเราจะนอนเราก็สามารถ ปั๊มแล้วก็เปิดเร่งประมาณ ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับนี่ผมเสร็จเรียบร้อย การวิธีเปลี่ยน ไส้ตะเกียงโคแมน สองแปดหก เอ